เสียงลมพัดผ่านยอดไม้ดังเหมือนเสียงหายใจของใครบางคน กองไฟกลางวงต้องห้ามลุกไหวทั้งที่ไม่มีใครเติมฟืน งูเห่ายักษ์เลื้อยออกมาจากความมืด ลำตัวยาวมหึมาเกล็ดดำมันวาวมันชูคอสูงเหนือศีรษะทุกคนดวงตาแดงคล้ำจ้องมองทหารในวงเหมือนนับจำนวน ภาคินยืนอยู่แนวหน้ามือกำไรเฟิลกำลังสูงแน่นเขารู้ดีว่าถ้าออกจากวงทุกคนจะไม่รอดและถ้าไม่หยุดมันตรงนี้ วงต้องห้ามก็ไม่มีความหมายอีกต่อไป เขาหลับตาลงช้าๆ เสียงบริกรรมคาถาที่เคยท่องในวันที่บวชพระไหลออกมาแผ่วต่ำ ลมหายใจนิ่งร่างกายสงบอย่างประหลาด เมื่อภาคินลืมตาโลกทั้งใบเหมือนหยุดเคลื่อนไหว ปลายกระบอกปืนค่อยๆเล็งขึ้นตรงเข้าที่ลูกตาข้างซ้ายของงูเห่ายักษ์ เสียงปืนดังสนั่นป่ากระสุนเจาะทะลุลูกตาในพริบตาเดียว งูเห่ายักษ์คำรามลั่นร่างมหึมาฟาดพื้นอย่างบ้าคลั่ง ต้นไม้รอบค่ายสั่นสะเทือนดินกระจายกองไฟแทบดับเลือดสีดำคล้ำไหลนองพื้นส่งกลิ่นเหม็นคาวผิดธรรมชาติ ไม่นานร่างงูแน่นิ่งศีรษะทรุดลงกับพื้นเหมือนสิ้นแรง ทหารทุกคนเริ่มถอนหายใจบางคนทรุดนั่งคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่ภาคินยังคงยืนเล็งปืนอยู่เพราะเขาเห็นบางอย่างที่คนอื่นไม่เห็น จากเบ้าตาที่ถูกยิงมีควันดำบางๆลอยออกมาลอยยวนเหนือซากงูก่อนจะจางหายไปในอากาศ พร้อมกับเสียงกระซิบเบาๆเหมือนดังขึ้นในหัวมากกว่าได้ยินด้วยหู กองไฟในวงต้องห้ามไหววูบอีกครั้ง เส้นดินที่ขีดเป็นวงเริ่มแตกร้าวทีละน้อย ภาคินกำปืนแน่นเขารู้ทันทีว่างูเห่ายักษ์เป็นเพียงร่างสิง ของจริงยังอยู่ แอลมันรู้แล้วว่าใครเป็นคนยิงมัน